ไม่มีธงนะครับให้อยู่ ด้านหลังรถเครื่องเสียงนะครับ ป้ายก็อยู่หลังรถเครื่องเสียงนะครับถือป้ายนะครับ ต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับในการจัดขบวน เพราะเราจะเดินไปครับ นะครับเราจะเดินไปกันอย่างสวยงาม ไปแสดงจุดยืน ที่กระทรวงกลาโหมนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่มีป้ายนะครับไปอยู่หลังรถเครื่องเสียงนะครับ ที่ไม่มีธงนะครับ ให้อยู่หลังรถเครื่องเสียงนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่ถือธงนะครับ รับธงได้นะครับรับธงได้นะครับ หน่วยปี๊บกับหน่วยขวดนมนะไปด้านหน้าเลยนะครับ หน่วยปี๊บกับหน่วยขวดนมไปอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าเรานะครับ หน้าธงนะครับจะเป็น พี่ตั้มนะอย่าไปยืนซ้อนกันครับ ให้ได้สี่แถวครับ ให้ได้สี่แถว ให้ได้สี่แถวด้านหลังก็เช่นกันนะครับให้ได้สี่แถวอย่ายืนเกะกะนะ ให้ได้สี่แถวครับแตะไหล่คนหน้าครับ แตะไหล่คนหน้าให้ได้สี่แถวให้สวยงามครับ ให้สวยงาม พ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางไปกับคปท.กองทัพธรรมนะ และพ่อแม่พี่น้องนะอาจจะได้เลยนะครับ ดูด้านหลังด้วยนะครับ ให้ได้สี่แถวนะครับ ไม่ยืนซ้อนกันนะครับไม่ยืนซ้อนกันนะครับ ไม่เดินออกจากแถวนะครับ ไม่เดินออกจากแถวนะครับคนไหนไม่มีธงนะครับให้มาอยู่ด้านหลังนะครับ ป้ายก็อยู่ด้านหลังนะครับ ให้ได้สี่แถวนะ ให้จำคนข้างหน้าเอาไว้ครับ อย่าแตกแถว นะ ดูด้านหลังให้ผมด้วยนะครับผมมองไม่เห็น นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายนะครับ ขอบคุณมากนะครับทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ
ขบวนเริ่มเคลื่อนแล้วนะครับเวลา
นะครับ
9:11 น.นะครับ
ขอบคุณพี่ทหารนอกเครื่องแบบทุกนายด้วยนะครับ ที่มาดูแลความปลอดภัยให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เอาธงเข้าไปเลยนะครับธงนะได้สี่แถวนะครับ แล้วก็ต่อกันนะ ไม่ยืนเบียดเสียดไปคุยกันนะครับ ฟังผมนิดนึงนะ แต่ไหลคนหน้าครับให้มันเป็นขบวนที่สวยงามนะจ๊ะ ป้ายนะครับถือ ด้านหลังรถนะครับด้านหลังรถเครื่องเสียงนะครับ รถประชาสัมพันธ์ นะครับป้าย ถ้าพร้อมแล้ว ให้ผมจับได้ไงพี่ เอาเปิดเพลงด้วยพี่ เปิดเพลงหน่อยครับเปิดเพลงหน่อย
ผมว่าวิวัฒนาการของหลายๆม็อบเนาะ มา เป็นเพลงที่ ในกลุ่มที่ออกมาเรียกร้องนะครับ ตรงนี้ก็ แล้วก็มาในวันนี้ก็จะเป็นประเด็น ความชัดเจนเนาะ ของกระทรวง เคเดินเหนื่อยนิดนึงเนาะ ไปที่กระทรวงกลาโหมนะครับ
นายกแน่จริงอย่า พ่อจ๋า การที่โลกสู้กันเขียนตาย ถูกเลือดตกใน โดนหักหักหลังแพ้พ่าย
อย่างที่บอกครับ นะครับผม อยากว่าอยากให้รัฐมนตรีกลาโหมให้อำนาจในการ ของกองทัพในการตัดสินใจเรื่องความมั่นคง
จุดยืนครับ
วันที่ 4ก่อนที่จะไปประชุม JBC วันที่ 4 เราต้องมีจุดยืนเรื่องอธิปไตย
นะครับ
ไม่งั้นเราจะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ
เกิดภาพ
นะครับ
ชั่วโมงก็ได้
ไปยื่นหนังสือแสดงจุดยืนด้านอธิปไตยของไทย
รัฐบาลกัมพูชา
นะครับ
เป็นมาตรการหนึ่งในการที่จะเพิ่มอำนาจในการต่อรองของรัฐบาลกัมพูชานะครับดังนั้น
พ่อแม่พี่น้องรู้หรือยังครับว่าวันนี้เขมรรุกประเทศไทย
ด้วย
อย่าง
เพียงว่าในเชิงปฏิบัติว่ากองทัพ
นะครับเราต้องออกมาแสดงจุดยืนกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อะไรอย่างไรก็ต้องเป็นสิ่ง
เพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศ
ฝ่ายปฏิบัติเขามียุทธวิธีอยู่แล้ว
วันนี้เราไม่ไว้วางใจรัฐบาลโดยการนำของพรรคเพื่อไทยโดยการนำของคุณแพทองธารชินวัตร
ครับเป็นหน้าที่ที่
วันนี้เรา
ที่ไม่ใช่ผู้นำ
นะครับผืนแผ่นดินไทยกัมพูชาปะทะกับประเทศไทยสวัสดีครับพี่
ว่าจุดยืนของรัฐบาลต่อเรื่องนี้นะครับแต่
รัฐบาลเพิ่งรู้สึกรู้สาเมื่อวาน
โดยนายกรัฐมนตรีกลับไปตอบ
เกิดเหตุมาไม่รู้กี่วันแล้วครับ
มันไม่เกี่ยวว่าหน้างานจะเป็นแบบไหน
พ่อแม่พี่น้องรู้หรือยังครับ
นะครับทั้งสองยืนยัน
ว่าวันนี้กัมพูชา
คำถามว่า
รุก
เขาลุกล้ำขึ้นมา
อธิปไตยประเทศไทย
มีท่าทียังไงเคยประท้วงเข้าไปอย่างเป็น
แต่รัฐบาลไม่เคยมาบอก
ที่ผ่านมาเขารัฐบาลไทยไม่เคย
ไม่เคยพูดสักเดียว
มีแต่กัมพูชาเท่านั้น
นะครับ
ทำหนังสือประท้วงไปยังรัฐบาล
วันนี้เราคนไทยทั้งประเทศ ก็ต้อง ออกมาแสดงจุดยืนกันอีกครั้งหนึ่งครับ ให้เป็นสงครามครั้งสุดท้าย เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยครับ วันนี้ ผืนแผ่นดินไทย ว่า กัมพูชาบอกว่าไทยรุก กัมพูชา แต่ เคยพูดว่า เป็นอธิปไตยของประเทศไทย ขอเสียงหน่อยนะ นะครับวันนี้เครือข่ายนักศึกษา ประชาชนปฏิรูปประเทศ หรือ มีความรู้สึกช้าแต่ออกแถลงการคนไทยด่ากันทั้งประเทศ ไม่ปกป้องผืนแผ่นดินไทย รัฐบาลไม่ปกป้อง ต้องลุกขึ้นมา
เราเข้า
อย่างที่พี่ทหารกล้า เป็นรั้วของชาติ
ถึงโรงแรมเรา ในเนาะก็
กระทรวงกลาโหม ซึ่งมีรัฐมนตรีชื่อ เป็นที่ข้า ไม่ต้องทำเลย เมื่อวาน ฆ่าทักษิณวัตร วันนี้ ครอบครัววุ้น ทำไมไทย ขอบคุณครับ วันนี้ เรา เครือข่ายนักศึกษาประชาชน ไม่ได้เป็นสี่แถวนะครับให้สวยงาม สวยงามนะครับประชาชนคนไทยจ๋า จะชนะกัมพูชาหรือเปล่าเรื่องแบบนี้ ประชาชนคนไทยจ๋า ยังเบาจังเบาจัง ประชาชนคนไทยจ๋า เสียงต้องหนักแน่นเสียงต้องหนักแน่นเพราะเราทุกต้องเข้ามาแล้ว ถ้าเราแพ้ครั้งนี้คือเรียบร้อยโรงเรียนจีน นะครับรู้หรือยังครับว่าเขมรรุกผืนแผ่นดินไทย รู้หรือยังครับ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้เขมรหรือ เพิ่งพูดเมื่อวาน เขามี แต่ว่า เกิดเหตุปุ๊บแถลง นี่ไม่ให้บอกว่ารัฐบาลนี้ขายชาติได้ยังไงใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วไม่พูดเลย มีความรู้สึกช้า รัฐบาลก็เพิ่งออกแถลงการ และออกแถลงการนี้ไม่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยเลย คนเลยด่ากันทั้งประเทศ แล้วรัฐมนตรีกลาโหมชื่ออ้วนภูมิธรรมเวชยชัย ซึ่งดูแลหน่วยความมั่นคงของประเทศเงียบกริบ เราเลยต้องมาหาถึงที่ ถูกต้องไหมครับ ต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องเสียงอาจจะไปรบกวน แต่เรามีความจำเป็นครับ ที่ต้องเดินทางมาที่กระทรวงกลาโหม แต่ว่ามาด้านหลังนะครับ ไม่ต้องกั้นครับพี่ตำรวจครับไม่เข้าไปกระทรวงกลาโหมแน่นอน นี่เห็นแต่ไกลเลย รักจริงกับอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยนี่ รักทำอะไรล่ะ แม้แต่เขตแดนของประเทศไทยยังไม่พูดก็แอะหนึ่ง แล้วรักทำไมคนแบบนี้ นะครับด้าน ขวามือของเรานะครับศาลฎีกาครับ เราให้กำลังใจศาลฎีกาด้วยครับ ต้องกราบขออภัยนะครับพี่ๆศาลทุกท่าน